อะไรไม่รู้เขามาครบแล้วเหรอสี่สิบอ่ะ
อ๋อมีแค่สิบหกคนค่ะแต่ว่าเขาส่งเป็นตัวแทนมาฟัง
ฮะ
ตัวแทนไงตัวแทนของทุกแก๊งที่ลงอ่ะคุณนะว่ารายชื่อเต็มๆมีแค่สิบหกนะคะ
เดี๋ยวรออยู่ เดี๋ยวรอนะ
แล้ว
อธิบายสักครู่นะคะ
ไม่ใช่แล้วคือเราเราจะอธิบายให้กับคนที่เขาจะเข้าไปตรงนู้นแล้วส่งตัวแทนทำไม
ถ้าว่างๆมา ที่ วิธีการเล่นจะเป็น สี่สิบ
ก็ก็ก็
ชนสี่สิบ นะคะระหว่าง City กับ Multiverse นะคะ
เขาเป็นตัวแทนของคนที่ปักไงนะ
อ๋อ
ว่าคนอื่นก็แบบแยกไปฟาร์มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวรอนะพูดนะคะในส่วนของทรัพยากรที่จะใช้เป็นของในเซิร์ฟเวอร์กลางทั้งหมด
มีสิบหกคนเองเหรอครับ
สิบหกค่ะ
นะคะจะไม่ได้เป็นของที่เกี่ยวข้องกับเซิร์ฟวอตเอ่อวอตมัลติเวิร์สนะคะ
เนี่ยคิดว่าอธิบายให้แล้วกูก็ไม่ต้องอธิบายแล้ว
เยี่ยม
ยังค่ะ
เออนะครับ
ถ้าเกิดแก๊งคุณผู้ชายมีใครสนใจให้มา
วันนั้นวันนั้นผมลงมามัลติเวิร์สอะ
อืม
ลองรายละเอียดได้เลยนะคะ
แล้วคือเหมือนเหมือนกับว่า
ยังว่างอีกเยอะเลยค่ะ
มีสภาคนหนึ่งอะเขาเขาบอกว่าจะไปทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยครับนะเขาก็ไป
เริ่มเลย
อืม
ส่งไปอะไรไปดูแลใช่ไหม
ครับ
แต่เพื่อเหมือนเหมือนจังหวะผมขอตังค์เนี่ยวงแตกเลยครับ ที่เนี่ย
เอ่อถ้าเกิดเขาว่างชัวร์ๆได้ค่ะ
ไอ้เฮีย
อยู่กันประมาณ
มา
ก็แม่ง
สามารถโทรมาที่เบอร์คิวก็ได้
สิบสิบสิบถึงสิบห้าคนนะครับวงแตกหมด
ไอ้เฮีย
เก้าสอง
เลยครับนะหายไปหมดเลย
ไอ้เฮียไทเดนส้นตีนเนี่ยแม่งลงมามันขอตังค์สภาทุกคนอ่ะมึงคิดดูดิมันมีทั้งหมดกี่คนน่ะร้อยยี่สิบคนน่ะแม่งมาขอวนสภาแม่งตายพอดีทำงานมาสามปี
น่าจะโดนลูปอะครับพี่ก๊อฟวันนั้นอะ
เงินหมดเพราะแม่งลงมารอบเดียวไอ้เฮีย
ไม่ผมกะผมกะจะขอเอ้ยสักแบบรวมๆกันเออห้าหมื่นไปซื้อรถขับไปทำทำงาน
ได้ได้
บอกว่าหมดตัวกันหมดเลยครับ
นั่นแหละแม่งลงมาแม่งก็ขอลงมาแม่งก็ขอ
ไปนะ
ชุดสามอ่ะเอ้ยชุดสองอ่ะกำหนดไว้สองสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
แต่ชุดหนึ่งอ่ะไม่รู้เพราะไม่รู้ว่าจะเปิดเซิร์ฟกี่โมง
ประเด็นคือถ้าเกิดสมมติว่าชุดชุดชุดหนึ่ง ชุดหนึ่ง multiverse ไม่เต็มนี่เอาวอลซิตี้แฝงเข้าไปได้ไหมครับ
อะไรนะ
ถ้าชุดหนึ่ง
Multiverse เขาไม่สนใจจะเล่นกันเลยเหรอวะ
ตอนนี้มีแค่สิบแปดคน
เอางี้ละกันมึงรวมๆมาก่อน ตรงนี้ได้แค่นี้ใช่ไหมสิบแปดคน งั้น test แม่งชุดเดียวไปเลยยาวยันเที่ยงคืนจบไป สิบแปดคนปิดรับตรงนี้ไปเลยแล้วเดี๋ยวไปรับตรงนู้นบอกให้เขาเดี๋ยวรอเขาเข้า Discord ด้วยให้ไอ้ลิทามึงประสานงานตรงนี้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวกูไปรับตรงนู้นเพิ่มแล้วกันอีกกี่คน
รับทราบครับคุณอา
คิดเลขคิดเลขช้ามากนะอีกยี่สิบสอง
อะไรคะอ๋อน้าถามหนูเหรอเมื่อกี้หนูไม่ได้ฟัง ขอโทษค่ะ
หงุดหงิดว่ะ เชี่ยหงุดหงิดจริง
ใช่ครับนะ
เรื่องแม่งฉุกละหุกวุ้นเส้นไปหน่อยวะ
ใช่ครับมันชุลฮูนเส้นครับและช่วงนี้มันคริสต์มาสด้วยครับนะ
ใช่ มันคิดมาก
ยิวไม่มีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวปิดแค่นี้นะสิบแปดคนเลยเดี๋ยวไปรับที่นู่นยี่สิบสอง
แต่ดูสภาน่าจะพร้อมเล่นนะครับนะข้างหน้านะเต็มเลยครับ
อ๋อแป๊บ แป๊บแป๊บนึงครับ
แป๊บ อ๋อแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บโอเควิปริตอาจจะลง
เฮ้ย
จะรอเขาเขารอรวมเลยแล้วเขาจะจะจะถามจำนวนคนอยู่ค่ะ ว่าใครจะลงบ้าง
แสดงว่าเขาใจนี่เดเขาจะมาฉีกแผลเก่าใช่ปะ
<laughs>
คือย้ำให้รู้ไปว่าลองไป
ขอเป็นผมกับเขาเลยได้ไหมครับ
อันนี้
เบอร์คิวไว้ก็ได้
เออเองชื่ออะไร
เก้าหกเก้า
เบต้าค่ะ
เบต้าคาเนส
ครับ
ใช่ค่ะ
ไอที่ชอบไอนี่เล่นเฟซไอซีแล้วก็ถ่ายรูป โอ ซี ลงอะนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หนูเพิ่งลง
เอาเพิ่งลงด้วย
อ้าว
เพิ่งลงด้วยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
มีแต่มีแต่หน้าแมวอะนะน้าอย่าไปส่อง
เซ็ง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 
เบปิดหน้าทำไม
ไม่น่ารักเหรอแมวออกจะน่ารัก
พี่เบปิดหน้าทำไม
เซ็งน้อง
เดี๋ยวจะไปหาพี่ที่หาดใหญ่นะพี่เบ
เฮ้ยใครไปหาใครที่หาดใหญ่ ฮัลโหลเอ้ยหนูหนู
ครับ
หนูหนูโดดมาเหมือนมีอะไรจะพูดหนูชื่ออะไร
หนูชื่อนับสิบไง
นับ อืมมีแต่คนเดิมๆมีคนใหม่ๆแบบเฟี้ยวๆบ้างไหม
นี่
นี่ไงพี่
สภาตำผู้ชายใหม่มาได้ไหม
มีผู้ชายครับคุณน้าสองคน
คน สามดิพี่
พี่ดิวมา
แล้วมันเป็นสไตล์กูไหมล่ะอ่ะ
นี่ไงพี่ชิคเก้นอยู่ปะ
นะ
ชิกะหรือเปล่า
ชิกะ
ชิคเก้น
มีมาลิครับมาลิ แล้วก็ โคลิ
แล้วที่นี่เป็นไงบ้างวะมึงมาที่นี่แล้วเป็นไงบ้าง
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับนะ
แต่ว่า N N T R เหมาโหล
เอาโหลเลยเหรอ
อ่ะฮะ
คืออะไรครับนะ เอ็น ที อาร์ เหมาโหล
เอ็น ที อาร์ ต้องนี่จัดการสองแก๊ง
ว้าย
เปียวครับนะรันกันเลยครับ
ไปไปยิ้มเลย ซาเวีย เอ็น ที อาร์ รันกันเลยนะ
ครับได้ครับ
อีกแก๊งหนึ่งอีกแก๊งหนึ่งก็ไกลแล้ว
ได้ไปเท่าไหร่
เฮ้ยเออจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าสมมติแบบมึง มึงเหนื่อยมากพักก็ได้นะน้อง
แบบได้นิดเดียวเองอะ
ใช่ปะล่ะ มันจะได้แบบมีคนขึ้นมาขยับเป็นไทเดนไง
พักไม่ได้ครับนะ
อยากได้ก็มาเอาครับ
เอาไปแลก
ถูกครับ
เราก็ไม่ได้
สู้เท่าที่มีเหรอ
เก้าอี้มันก็ตั้งเฉยๆครับอยากได้ก็เดินมานั่งครับ
เชีย แต่กูว่ารอบนี้วิปริตเอาเก้าอี้มึงแน่
ของอย่าง
รอบที่แล้ว
ครับตอนที่พวกผม on air ใคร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 มันจะ อันนี้พวกผมไหม
ใครมันจะมองโบพวกมึงใช่ไหม
ใช่ครับ
กูว่ามี ยังไงซาเวียก็มองโบมึง
เออเอาเลยครับผมเอาเลยครับ
เขาอาจจะมองโบมึงมานานแล้วก็ได้น้องจริงไหมล่ะ
เก็บตังค์ก่อน
แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่พูด
ใช่ครับแต่ก็ไม่เคยแพ้นะ
เฮ้ยอันนี้ก็จริง
อุ้ย แกชาร์จมาไวจัง
ทำไมสภาที่นี่มันเยอะจังวะ
นั่นสิครับ
กูอายสภาที่นู่นเลย
นี่ถ้าขาดยี่สิบสองคนนี่ใส่ไปพอดีเลยนะครับ
แสดงว่าลิทาบริหารดีแต่อีเมโลบริหารไม่ดี
อะไรนะคะ
อีเมโลมึงบริหารไม่ดีเหรอทำไมสภา
อยากได้ผู้หญิงไหมล่ะหนูรับให้ได้นะ
มันเป็นเพราะเบอร์โทรครับเมโลเอาจริงอ่ะมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเมโลครับไอเบอร์แปดแปดแปดนั่นอ่ะ
พูดว่าอะไรนะคะ
ลูกบ้านโพธวิท
เบอร์แปดแปดแปดมันอาจจะไม่เหมาะกับการทำงานครับอาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเลขอะไรเงี้ยครับเปลี่ยนไหมครับ
กูว่าไม่ใช่เบอร์หรอกน่าจะเป็นสาคูที่ไม่เหมาะกับมัน
ได้ครับ ยังงานไวจัด
แล้วแต่เหอะค่ะ
ไวอยู่แล้ว
ตอนไม่ได้ต่อแถวดิพี่
ทำตัวว่างไว้เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกในนั้น
ต่อทำไมอ่ะ
ได้เลยครับ
ไอ้
เราถึงเราถึงอาชีพ
เรา
ขอบคุณครับ
อ่ะอันนี้หมดแล้วไม่ใช่หรอ
คุณน้า
ของที่แบบ อันเนี้ยมันออกหมดแล้วนี่
ไม่รู้เขา
ดูอะไร
พวกวัยไปอืมเขาคุยกันอยู่เมื่อเย็น
ไอ้คุยกัน
พวกของที่เนี่ย
พี่ๆนั่นแหละ
ทำไม
เขามีเข้าแบบ
ใช่ แล้ว
พี่พี่ไม่ใช่นายกไหม
เอาเวรออกเวร
หนูเพิ่งไปเปิดมา
ระบบเดียวกับหอ
ก็ไม่แน่
กดเข้าเวรปุ๊บมันก็จะเด้งเวลาที่
ไม่ใช่สภาครับ
เอ้าแล้วทำไมที่นี่มีที่นู้นไม่มี
ไม่ได้หรอครับ
นั่นน่ะพี่
เขาทำแบบนี้นะคุณนะถ้าเกิดไม่เข้าเวรก็ไม่ได้พี
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ใช่
เออ
โมโห
หนึ่งหนึ่งสามแปดครับ
คืนนี้กดแม่งสองเอ็มเลย
เอ้าดูดิ
ยืนเปิดให้ตา
จะทำมึงก็ท
ขอบคุณค่ะ
ผมขอได้ไหม
โทษนะคะผม
พี่เพร์ลขอตังค์
ได้เกียนได้เกียนได้เกียน
ว่าใครเป็นคนทำ
ได้เกียน
ได้เกียนได้เกียนเอาดีๆเอาดี
ต้องแบ่งนะต้องแบ่งนะ
คือคนที่เขามีเขาไม่ต้องคุยมากก็ได้พี่เฟิร์ส
โอ้ยำเที่ยมาเป็นอารมณ์เลย
ใจอารมณ์ปะ เหม็นนะเหม็นพี่เฟิร์สอะเหม็นเหม็น
หนูเปิดไป
เหม็นด้วย
ห้าสิบกล่องหนูได้ของมาเยอะมาก หนูคุ้มปะ
อ่ะอันอันอันส่งคนเอา
หนูคุ้มไปสองแสนห้าได้สองแสนแปดดิได้กำไรมาสองแสนแปดน่าจะ
โหคิ้วเหรอ
อุ้ยเอามาให้หนูดิ
เป็นสาวเรียบด่วนคือใคร
เดี๋ยวพี่มานะพี่ไป test
คิ้วไอ้นี่คิ้ว
มีกุหลาบสองช่อนี่
คิ้วเพิ่งว่างจากอะไรนะ
มันคือเข้าออกเวรนี่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะหรือผมไม่รู้
พี่เฟิร์สว่ะ
ครับมีใครมีกล่องของขวัญเหลือๆไหมครับท่านี้
ไอ้เหี้ยแต่ว่าช่วงช่วงสองวันมาเนี่ยผม หัวผมแล่นจริง หัวผมแล่นแล้วก็เหนื่อยมากด้วยตอนนี้
อย่าหลอกกันเลย
อ้าวไม่มาหลอกกันตรงนี้อีก
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ครับอย่าหลอกกันเลย
เอ้ามีหลอกกันซะแล้วไอ้หนูไปหลอกเขาทำไมเนี่ย
ครับเขาขอดูบัตรผมเขานะ
นะเขาหลอกดูบัตรอ่ะ ขายสองหมื่น
เอ้ยผมเอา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 
เขามีใจแค่นั้นแหละ
ไม่แต่แต่ก็บอกว่าเอาไง
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋า
อย่าตีกันนะ
สี่สองครับ
ก็แล้วแต่ได้รับสิบได้
คือเราจนกันขนาดที่ต้องขายกล่องของขวัญกินเลยเหรอ
กล่องฟรีไงพี่เพร์ลเราอะไรอ่ะ
ไม่ได้
เห็นปะ
เงินเลยครับ
เห็นปะ
พี่เพิ่งรู้เหรอพี่เพิร์ล
มันค่อนข้างที่จะดูแบบ
ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
นับสิบ
เดี๋ยวพี่ไปเก็บหมูเลี้ยงหมูเอาเอามาให้นะเท่าไหร่นะ
ตอนนี้
เห็นปะบอกบอกแล้วค่ะ
แม่งเอ้ยสภาร้อนเงิน
บอกเลยว่าได้
เห็นว่าพี่กด
เห็นปะ
กดมันกดได้ไม่มีตังค์ก็กดได้นี่ไง
ไม่
ไอพี่เดอะเต้ไปเป็นเพื่อน
อันนี้เดี๋ยวพี่ไปขุดแร่มาขายโอเคไหม
ตอนนี้
คุณแล้ว
โอเคขอบคุณนะแทนที่
โดนบิดร้อยบิดร้อย
แล้วตรงนี้เราต้องรอใครนะ
บิดร้อย
วิปริตเหรอ
ใช่ค่ะวิปริต
บิดร้อย
มายังอ่ะ
ยังค่ะกำลังรอวิปริตมาแล้วยังอ่ะคุณน้อง
เขาเขาจะมากี่คนอ่ะ
เขาจะมากี่คน
ไม่ไม่อันนี้คือบิดแล้วเนี่ยเห็นไหม
วิปริตจะมาตอนไหนน่ะ
วิปริตมาเมื่อไหร่เบ
วิปริตน่าจะประมาณห้าทุ่มนิดๆนะคะ
ประมาณห้าทุ่มนิดๆคุณนะ
ใช่ค่ะพอพอวิปริตลงโดมอยู่ตอนนี้
เขาเขาจะเอากี่คน เราโทรไปถาม
ไม่แน่ใจเขาเขาเขาต้องถาม
เนี่ยทำไมจะไม่มีตังค์
เอางี้แล้วกันบอกให้เขาให้ให้ได้ห้าคนแค่นั้นแหละไม่โลแล้วที่เหลือเราไปรับตรงนู้นเอา
รวมแล้วทั้งหมดได้ให้ห้าคน
เออ
กำลังกำลังบอกค่ะ
และอีกคนหนึ่งที่บอกว่าอีกแก๊งหนึ่งล่ะ
หรอ
ไม่ให้จะบิด
อุ้ย
มึงนะเห็นเด็กๆแถวนี้แล้วมันรู้สึกแบบไอ้นี่ว่ะแต่อีเวนเนี่ยอืมมายืนทำไมให้อีแก่จะมาแบบปะปนกับเด็ก
ฮะ
กำไรเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้กำไรหรอกว่าหนูคิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
กระเป๋าอะไรครับ
สิบเก้าค่ะ
เออไม่มีใครเอาจบนะ
นี่ครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มมาคืนนะครับอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
นั่นแหละให้ได้ห้าคนไปไม่โลกกลับกลับเลยก็ได้
รวมทั้งหมดใช่ไหมคุณนะ
ใช่ใช่ให้
ตัวอะไรอย่างเงี้ยรวมกันห้าคน
ให้ได้อีกแค่ห้าคนเดี๋ยวที่เหลือไปเอาตรงนู้นไป
สองอันสามหมื่น
เอามาให้น้อง
นั่นแหละทั้งหมดได้อีกแค่ห้าคนนะ
โอเคครับ
ครับผม
รวมทั้งหมดแล้วทั้งทุกแก๊ง
รักหมดไปเท่าไหร่
อ่ะคุณจะเหรอเมื่อวานเขาหมดไปห้าแสนที่รักแล้วเขา
อันนี้เราเปิดเปิดรับไว้นานแต่เขาไม่ค่อยมากันใช่ไหม
ไม่ใช่เหมือนกันนะเขาหมดไปล้านหนึ่งเขาได้เศษว่าเจมมาสั่ง
รวบรวม นะเพราะว่า
ที่ดีไม่มันขายได้ดิคุณ
เขาเขาได้แต่ดอกไม้น่ะเขาแบบซื้อกุหลาบให้ตัวเองไปแล้วที่รัก
คุณคุณคุณรับเท่าไหร่ล่ะ
เอ๊ะเปียกอยู่ไหนอะ
ห้าพัน
เจ๊เปียกอยู่
ก็ได้ครับผมดีกว่าไม่ได้
เอ้ลิทาลิทา
แบบ
ลิทาไป
สองกล่อง
ลิทาไป
ว่าจะลงอีกสัก
กลางแล้วค่ะ
ล้านดีไหม
ไปเซิร์ฟกลางทำไม
ให้
เอาแบบประชดประชันเลยใช่ปะ
เออแบบประชดไปเลย
เทสระบบนิดหน่อย
ลงไม่ได้ก็
เออ
มันไม่เสี่ยงคุ้มไงถูกปะล่ะพี่น้ำแข็งก็กระเป๋าห้าสอง
อ๋อแล้วมัน test ได้แล้วเหรอ
มันไม่คุ้มอันนี้อันนี้คุ้มเลยถ้าให้หนูคือคุ้มเลย
คือหลังที่เราไม่ออกเวรต่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่คุณอันนี้เมื่อกี้ห้าร้อยเอาอีกกล่องหนึ่งไว้ให้นะคุณ เอ้ยแต่พี่ว่า
อ่าชื่อหยดน้ำครับ
เพราะว่า
ก็โชคดีน้อง
หยดน้ำครับหยดน้ำหยดน้ำครับ
โชคดีครับนะ
เจอกัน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 ที่เมืองนู้นนะ
ไหนครับ อ๋อไปที่นู่นเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เบอร์อะไรแล้ว
โอเคครับนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับพอดีผมติดธุระด่วน